สวัสดีครับคนปากเมืองนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วนะครับก็ต้องเตรียมตัวถ่ายรูปแฮมแล้วก็ต้องออกไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อมันเข้ากับเทศกาลแฮมหน่อยนะครับตอนนี้เสื้อผ้าจะปีแล้วมันก็จะดูซ้ำไปก็ต้องหาลำบากนะครับมาซื้อเสื้อนะครับเสื้อที่มาซื้อก็เสื้อมือสองนั่นเองครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ร้านมือสองครับเข้าไปร้านเลยนะครับวันนี้ร้านเป็นร้านแบบ มีธีมเสื้อผ้าที่เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยเข้าไปดูตรงไหนดีกว่าโอ้โหนี่เป็นคลังแสงนะครับนี่หน้าร้านก็ตกแต่งด้วยเสื้อคริสต์มาสเลยไปทางในนี่ก็บอกโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะมากมากน่าขนาดนะครับไปเลยไปเลือกกันเลยนะครับนี่ก็ได้มาแล้วสองตัวนะครับเป็นธีมสองตัวกระปอนะครับงบปอนะครับเป็นเสื้อยานๆกับเสื้อกั๊กนะครับเสื้อแบบรวมๆใหญ่ๆเนาะมาใส่ตัวนี้นะครับและที่ถ่ายรูปในวันนี้นะครับก็เป็นตี้เดิมนะครับตี้ที่ถ่ายโปรไฟล์ก็เตือนนะครับเป็นบ้านเปื้อนนะครับเปิ้งเขาเหมาะบ้านเขาจัดต้นคริสต์มาสพอดีนะครับก็ถ่ายได้เต้าแจ้งนะครับดูต่างดีนะครับอ่าแล้วหน้าวันนี้นะครับก็จะแต่งน้อยเดียวนะครับแบบซับหน้าซับตาให้มันมีแบบมันล้ำเหลืออีบได้นะครับใส่แป้งไตรแป้งของชิวแลบนะครับแปะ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 ให้หายมันนะครับแล้วก็ปัดแป้งภาพด้วยของ เอ็ม ที ไอ นะครับใจแป้งปัดนะครับจะได้มันหนามเหลือทารีบให้น้อยนะครับเพราะว่าเลนส์กล้องมันจะดูสีทรงผมลูกมาทรงใดก็เอาทรงนั้นเลยนะครับแล้วก็อัดสเปรย์มาได้นะครับฉีดท่านฉีดนี่ฉีดหน่อยมาได้นะจับพอดีขอเปลี่ยนเสื้อกันเนอร์แสงก็จะหมดแล้วเนี่ยเอาชุดแรกเป็นชุดยาวๆนะครับหนึ่งสองสามเปลี่ยนชุดเฮ้ยเธอผมเราดีอยู่ไหมมันแตกหมดละก้าหน้ามาเขาแตกหมดละก้าโอ้ยบ่แตกหรอกอาแข่งอาขาเห็นน้อยถ่ายหนึ่งสองสามจบปาตัดภาพไปดู finish look กันเล ย
Pudding, oh bring us a figgy pudding, oh bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. Good tidings we bring to you and your king.